ตอบท่านว่า ชีวิตผม เป็นของท่านแล้ว พร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดิน ผมลงทำชมรมวิทยากรรมตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบันนี้ ผมเฉียดคุกหลายครั้ง ผมเฉียดคุกในหลายครั้งเลย ด้วยความอ่อนประสบการณ์ ด้วยความที่แบบ ยังไม่เก่งกฎหมาย จนผมต้องขยันเพราะผมถูกฟ้องครั้งแรกเลย โดยบริษัทซิมการ์ดบริษัทซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือ ธรรมทูริส ผมจำไม่เคยลืมเลย ครั้งแรกเลยผมไปช่วยชาวบ้าน กล่าวหาว่าธรรมทูริสฉ้อโกงอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ไปช่วยปรากฏว่าผมโดนธรรมทูริสฟ้อง7 คดีครับ โอ้โหคดีเดียวก็อ้วกแล้วโดน7 คดีตอนนั้นมือใหม่เลยหัดขับเลย ทำงานไม่ถึง3 เดือนเลยหลังจาก เข้าไปรับคำสั่งมา เวรละกู ติดคุกแน่ ก็โชคดีครับ เจรจาสำเร็จ ตำรวจถอนฟ้องให้ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมถึงมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้